มื้อนี้สิเฮ็ดลาบปลานิลค่ะ ก้อยหรือลาบวะ
เขาอยู่ไปหูเนาะ
ซอยประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย
น้ำนัวยำน้ำหยังของเนื้อปลามันก็สิลงอยู่น้ำต้มนี่หมดเด้เนาะ
แม่นแม่นค่ะ ถูกต้อง
เอาขัวตำใหม่ๆสดๆจากแม่ปางครับนี่ยังร้อนๆมึงเลยครับนี่ตักยั่วๆขึ้นจากบวกแน่นะครับได้นี่ครับผมสีน้ำนี่ยังเข้มข้นเลยครับตรงนี้สีน้ำของ
แซ่บเด้อครับใส่ปลานิลอย่าไปทิ่มเด้อ อุน้ำน้อยๆให้มันแห้งเฮาแห้งเฮาเนี่ยโอ้ยสุดยอด
เอาใส่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไอ้ตองคือบ่เปิดไฟ
ว่าเป็นหยังครับ
เห็นไฟอยู่บ่
เห็นอยู่ครับ
หน้ามันจักหน่อยเด้อค่ะมื้อนี้ออกกำลังกาย
กำลังถึงงามค่ะ
กำลังสิจ่อย
มื้อนี้สิเฮ็ดหยังน้อครับ
มื้อนี้สิเฮ็ดลาบปลานิลค่ะ ก้อยหรือลาบวะ
เขาอยู่ไปหูเนาะ ลาบลาบอ่ะ
ถ้ามันเปรี้ยวเออเออเออ
ลาบล่ะไปครับ
ก้อยมันก็ก้อยงัว
ก็เลยสิคั่วข้าวคั่วตำใหม่ใหม่หอมหอมจ้ะ
ว่าสิสิสิเอาสูตรไผครับมื้อนี้ครับไส้
เน้นๆ
ฮะ
สิเอาสูตรไผครับผม
สูตรพ่อน้องไผ่กับแม่น้องไผ่ค่ะ
อ่า
อีสานบ้านดงน้อย
ใส่หมดแดงบ่บ่บ่ครับหรือ
อาจจะใส่บักนาวก็ได้ค่ะ
ใส่บักนาวแทนเนาะ
แม่นค่ะ
นี่ครับผมขัวข้าวคั่วใหม่ๆเลยครับ
เอาขัวงานแต่ง
โอ้ใส่เวลาอยู่เด้เนาะครับเนาะ
ใส่อยู่ได้เลย
ให้ตำถามว่าตำเด้อ
ได้ได้ได้ครับ
เออแม่ตำก็ได้บ่ได้ยาก
เอาด้ามเสียมตำมันจั่งตำดี
บรรยากาศแรงๆครับพี่น้องครับ
อืมบ่
คั่วพริก
วันนี้
คั่วข้าวคั่วใหม่ใหม่หอมหอมใส่ลาบจ้ะ อู้ย
คักขนาดครับ
ใส่บักนาว
ลดหุ่นลดหุ่น
ใส่บักนาวต้องกินปลาบ่ลดหุ่น
ตากล้อง
เสียงรถตากล้องนี่พี่น้องนะ
อันนั้นก็คือตากล้องตากล้องคือเฒ่า
กฐินน้อยเก็บหยังน้อนั่นเนาะ
อ้าว
ใส่บ่ต้องไปเก็บนอคาครับได้บ่ใส่นี่ใส่
จ้ะ
นอเดียวครับ
ถมดีบ่ล่ะ
ถมทุ่มดีอยู่ครับ
ตะไคร้กับใบกะเพราค่ะ ไปต้ม
ขาเหลืองครับผม
โครงปลานิลค่ะ
นี่พี่น้องครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อครับตอนนี้สร้างเพิ่นก็มาขุดขึ้นโค้งขึ้นคานเฮียนเรียบร้อยแล้วครับนี่เรียบร้อยแล้วถ้าเบิ่งครับผมบ่ได้มีหม่องเตะบอลแล้วต่ำปกติก็เตะบอลเล่นกับเด็กน้อยอยู่หม้องนี้นะครับ
เก็บใบค่ะ หอมเปย์ไปใส่ลาบ ใส่ก้อยค่ะ
หอมเปรย์หรือว่าผักชีใบเลื่อยครับ
นี่ค่ะ สะระแหน่ เอากระถางใดดี
สะระแหน่นี่ภาษาผู้ไทยเพิ่นเอิ้นว่าผักเถิมเนี่ยเนาะครับใช่
แม่นค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง ผมพ่อน้อยซอยเดิม ว่าละเอ็ดปลานิลลาบได้มื้อนี้ลาบปลานิลครับพุ่น
ปลานิ่มใช้น้ำเปล่าวะครับ
ปลานิลซีพีละมาลูก
ซี พี
เออคิดว่าต้องเป็นซีพีรุ่นนี้คือสีดำปึด
สีดำ
เดี๋ยวเชาะเก็ดก่อนเด้อครับพี่น้องแล้วก็ละไปแล้วเนื้อมันออกคือลูกสาวลาบสู่กินครับมื้อนี้มีสูตรเด็ดกฐินน้อยพอละจัดสู่กิน ซอเค็ดปลาปลานิลนี่ซอง่ายได้พี่น้องคนนะ
อืมเก็ดบ่ค่อยเพาะยากเนาะครับเนาะ
แม่นลูกเค็ดห่างตัว
ครับ
คันปลาตองนะโธ่ เอาจบเจอเติบได้
อ่าอดิน แต่จักรยานไฟฟ้าครับผม
มามามาเร็ว สวัสดีครับพี่อ๋อมอ่ะสวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับ
พี่อ๋อมสวัสดีครับ สวัสดีครับ
<laughs>
อู้ก็สวัสดีงามเลย
อืม
ไปกับน้องครับผม
เออเด เออเด
นี่ครับ
คงไฟสรรหา
ได้ไฟมาใหม่ครับผม
โอ้ว่ามันเต็มแล้วมันแจ้งอยู่เนาะลูก
เอา ขอสอสีต้องการหมดบอกมองใด
เออ ได้การ
มันมีวะ
เอออย่าเอาเซิงเลยได้ลูกมันเจอความร้อนระเบิด
เอา ไปซะ
เออนั่นแต่เขาต้องงอดไว้ก่อน
เอา
ลองเบิ่งเอาเราไปเอ็ดโคป่าอยู่พุ่นเลย
เอาไอ้ต่ำบอกให้มาเห็นอย่างนั้น
บ่เอาเอาเอามานั่นไว้ก่อนครับ
มาทดสอบไว้
จากนั้นเราก็ยังสิได้เปิดได้เลยครับ อู้ยยางเกี่ยงเลยครับทราย
ใส่ทานอีกจัง
บ่ต้องแบบบ่ต้องแบบพึ่งไฟหน้ากล้องเลยครับบัดนี้
สองร้อยบาทด้วยค่ะ
สองร้อยบาทตอนซื้อมาตอนแรก
ถ้าชาร์จแบต
เปิดบ่ติดครับผม <laughs> พอเราบอกว่าคันบ่ติดนี่เอาไปคืนเพิ่น
ถ้า ถ้าชาร์จแบตเต็ม
บัดนี้
มันจะใส่ได้ประมาณแปดชั่วโมงเขาว่า
โอ้เขาว่าบ่ครับทราย
ค่ะแต่ว่าใส่ก็ยังบ่ทดสอบเพิ่งได้มาใหม่ค่ะ
ครับ อันนี้สิข้างหม้อต้มไปก่อนครับผม
เพราะว่าเราต้องเอาน้ำต้มโครงมันลวก
อื
เนื้อมันก่อนก้อยก่อนลาบค่ะ
ม สูตรสูตรอันพ่อน้องไผ่ครับนี่
สูตรน้าแอ
อ่าสูตรนาเอครับ
ปู่แอ
ปรุงน้ำต้มครับข่าเหลืองตะไคร้ครับผม ข่านี่พ่อน้อยจะบ่ใส่หลายปานใดดอกครับใส่พอมีกลิ่นหอมครับ
ใส่แล้ว ใส่หมดตามคำขอใส่ละ
<laughs> เกลือนี่ก็สีตุ่งๆจะน้อย นิดนึงครับ ใส่ข่าใส่ตะไคร้เกลือผงชูรสครับมีส่ำนี้แหละครับแนวปรุงแนวแต่งนี่บ่ได้หลายครับผม
เทปะคามน้ำนิดหนึ่ง
ใส่บักขามน้ำพร้อมบ่ครับ เออบักขามบักขาม บักขามสุกส้มนี่มัน
ปลาคามเปียก
มันส้มแบบจันลงเด้ใช่ไหมแต่ว่าคันบักขามสุกดิบนี่ มันจะเป็นแบบฝาดๆไหมแต่ว่าก็แล้วแต่ผู้ผู้มักล่ะว่าครับ ตำนี่ให้ทางมา มัน
ตำมัก
บักขามแบบนี้ครับ
ตำมักเปรี้ยวอมหวานไง
แม่นๆครับ
สมบ่ส่ำนี่สมไป
มันมันส้มเอาเอาอีกครับเอาอีก อืม
อือ
อันนี้ครับบ่เรื่องส้มนี่บ้านพ่อน้อยนี่บ่ค่อยกินส้มครับ คันเทียบระดับนี่อยู่ระดับสอง บ้านพ่อรุ่นนี่อยู่ระดับสิบครับผม <laughs> กินส้มต่างกันขนาดนั้นครับ ตอนนี้พ่อน้อยกำลังสิเริ่ม
กำลังเอาเนื้อปลาออกพี่น้อง ก็ มีเชี่ยวชาญไปเลยนะครับพอเอ็ดได้
บักดังบ่ฮี
ทั้งเนื้อทั้งหนังออกไปเดียวเลยได้ครับพี่น้อง
บักดังจะกินข้าวกับหยังบ่มื้อนี้
โอ้โห มันลอยติดดุแล้วบ่
ลาได้หยังกินแลง
คือดังแคกๆติดดุไปไม่ได้เด้มันละย่ำไม่ได้ครับพี่น้องแข็ง
กินลาบปลาไหมลูก
พอแล้วพอแล้วพี่อ๋อม
นี่ห่อได้งามๆแล้วก็เราไปซอยครับ เหนียวร้อนกระดอดครับโครงมันก็ละต้มสดอยู่
ยังบ่พี่ยืมเบอร์โทรมานำเด้อมื้อ
ว้าหนังท้องทับปาดเอาตั้งหาก
เพิ่นเอาแตะเสือ
ลูก
นี่ครับผม
แม่ละภาพแต่แต่
เออซาซิมิ
เสื้อผ้าขาว
ออกมาได้แล้วเด้อ
โมไหวแล้วปลานิลอยู่ดิ
ฮะ
เด็กกับผู้ใหญ่ได้หมดรับหมด
ส่งไปไสเนี่ย
หน้ามนนี่แหล้ว
อันอาทิตย์บางยาเอ่ยส่งไปอมก๋อยอันเชียงใหม่เชียงราย
เหมือนน่ะอยู่อำเภอเลยไอ้จ้าอยู่ตำบลเลย
แม่เอามาตำไอ้อ๋อมเอาไอ้เอื้อตำ
เอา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 
ตำ
ตำบลอันนี้เลย
เอาตำ เอาตำตำเออโอ้พี่น้องเอ้ยพี่น้องโอ้โอ้ค่อยค่อยค่อยๆลูกค่อยค่อยค่อยๆลูกหลานตำข้าวคั่วซอยเอาเอามวนปันหยังเออเอาเดี๋ยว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 
เอาตามเออ
พอพอ
ไอ้ดินมวนเสือไอ้ดินเนาะ
มามา
เอาเอาเอา
มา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  มายายเฮ็ดเองยายเฮ็ดเองลุกขึ้นมายายปางเฮ็ด ล่านั่งเบิ่งที่เลิกกินน้ำละกินน้ำ
ตัวที่สองครับ
เหนียวร้อนก็รอดดอกครับพี่น้องไว้จะ ต้มน้ำ เอาตะมองเนื้อเด็ดๆเลยนะ คันติดดุติดกลางไปมันละกินเนี่ยเอาไปลาบ เนื้อกับหนังครับหนังมันโหแซ่บเป็นพิเศษเด้อบาดไปเอ็ดสุกละ
อันนี้เขาก็มาฟักอีกรอบหนึ่งบ่ครับ
ไม่ได้ฟักเลยลูก
หรือว่าล้วนแบบแล้วก็เขาก็สับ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 เนื้อมันนั่นเลยเห็นบ่ครับ
เออเออ พอละซอยตอนนี้เลยแม่นบ่สาย
แม่นค่ะ
คล้ายๆปลาจุ่มละ
ครับ
คือตอนนี้ปลาจุ่มแล้วลูก
แล่เป็นชิ้นบางๆอย่าเฮ็ดตอนยาวหลายเด้อล่ะคุณพ่อ
เดี๋ยวเราแล่ครับพี่น้องเบิ่งหน่อยเนาะ ฮะ
อย่าเฮ็ดยาวหลายเด้อ
ก็บอกเอาพองามๆนี่แล้วเนาะ
นี่ครับ
เดี๋ยวก่อนเด้อเอาหนังท้องมันก็เด้อครับพี่น้องมอง นี่ ยำกึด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 เลยแล้วพี่น้องมองนี่บ่นะสับนี้ละ โอ้ หนังมันเดี๋ยวกันนะเคียงมันกว้างกลาง มันต้องมีดเฮากว่านี้เนาะพี่น้อง
ก็แต่ว่ามื้อนี้แต่ว่าเห็นพอฝนมีดอยู่
ฝนมีโตใส่สิลูกมีดบางมีทันได้ฝนจักโด่ง
อ๋อ
สามเดือนละ ซอยประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ซอยประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ตอนหนาแน่บางแน่ น่ากินบ่ครับพี่น้องถ้ามากินนำกันเด้อครับลาบปลาหนังท้องมันบาดนี้
อืมนี่นะหมองแสบมันเลยเนาะพ่อเนาะ
ว่ามันสุดยอดแล้ว
โอ้ย กองเต็มเขียงโจโก้ครับผมปลานิลสองตัวครับ
งัวมาเฮ็ดต้มแซ่บ
นี่ซอยแล้วแล้วได้ครับพี่น้องโอ้ยน่ากินบ่ เดี๋ยวผมเสิร์ฟ อันนี้ให้ลูกสาวไปเอ็ดก่อนบัด แล้วก็เราฟักตอนมันไปต้มครับบัดนี้ โอ้ลืม แทนที่เราฟักโครงมันก่อนเนาะไปต้มซะก่อน ลืมข่าว
บ่เป็นหยังเพราะจั่งใดก็เอาน้ำนัวจากอันนี้
บ่ มันละได้ทันเวลาสิ ตอนใหญ่ๆเลยพี่น้อง
เมื่อยอยู่บ่
ให้ตำตำซอยป่ะครับแม่ครับ
ใกล้สิแล้วเด้อลูก
ลาบมื้อนี้เด้อค่ะ
จ้า ไปแม่ไปเอาหม่ำเจ้าละบ่
ยังค่ะ
เออเจ้าสิไปตากหมออีกบ่
ตอนนี้น้ำเดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
พี่ดิ
ที่เฮาค้างหม้อไว้ครับ ที่หน่อยสิเอาอัน โครงปลามาลงต้มครับบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลวกอันนี้ก่อนค่ะ
อ๋อลวกอันนี้ก่อนบ่ครับตาย
เอาใส่กระตองเลยค่ะ คันบ่มีกระตองเห็นน้าแอเลา หยินน้ำจากหม้อใส่แล้วก็หยินกลับคืน
ฮะ
แล้วก็ให้มันเดือดอีกรอบหนึ่งก็เอามาใส่
โอ้ยบ่พอละ เต็มปุ๊กเต็มปุ๊กนั่นล่ะอืมเต็มปุ๊กนั่นล่ะ
จนปลามันสุก
เมื่อนั่น
ปลาก็บ่สุกยากเท่านี้เนาะ
กับปุ๊กอันนี่ให้ที่ไฟปลา
จุ่ม
เพราะว่า
แดง
ปึ๊บปึ๊บ
บ่ได้เฮ็ดอัน บ่ได้เฮ็ดหนาอะนะ
อืม
ครับ
แล้วก็เลยไปเอาปุ๊กนี้
ใส่ลงไปเลย
บ่พอ
อืมแบบนี้ว่าติ
แม่นค่ะ
น้ำนัวยามน้ำหยังของเนื้อปลามันก็สิลงอยู่น้ำต้มนี่หมดเดะเนาะ
แม่นแม่นค่ะถูกต้อง ปลานี่ก็สินัวไปนำ
เออมันก็สิมีความหอมตะไคร้ใบมะกรูดเด้เนาะทรายเนาะ
แล้วแต่สิสิให้ผู้อื่นหรอวะ
เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว
เอาให้มันสุกๆเด้อจ้ะ บ่ให้กินดิบเด้อ
โอ้ปลาบ่กล้ากินดิบครับจั่งใดบ่กล้ากินดิบเลย อีกจักหน่อยเนาะ
เฮ็ดให้มันเป็นสีขาวขาวจืดจืดจั่งซี้เด้อจ้ะแสดงว่าสุก
เอาชัวร์ๆนะครับ
แม่นค่ะ
สุกแล้วมั้งนี่ครับทราย มา สูตรนี้ มันจะแซ่บอีหลีครับ
เดี๋ยวนะกระตองกระตอง
เนื้อมันยังมีความแบบพุยๆเลยครับนี่ อ่าลวกแล้วมาไว้นี้
นี่ค่ะ
สุดท้ายครับผม ผู้หลายเลยเนาะสองตัวนี่กินหมดบ่ละเฮา สี่คนนี่เฮา
อีพ่อว่าหมดอยู่เลาหิวข้าว
<laughs> หิวข้าวเบิ่งน้ำนัวมันครับโอ้ย
นี่ เราจะเอาตรงนี้ลงไปค่ะ
ต้มซี่โครงปลานิล
ที่จริงคันได้ซี่โครงมาก่อนก็เอาซี่โครงมาต้มก่อนก็ได้ค่ะ
มันสิได้ตุ๋นตุ๋นนั่นกระดูกตุ๋นเนื้อตุ๋นหยังมันหอมไปอีกเนาะ
อืม แม่น แต่ว่าในความรู้สึกทรายก็
แบบนี้ก็คักคือกัน
ลวกปลาตัวนั้นน่ะ ทรายอยากให้มันแบบน้ำบริสุทธิ์ยังบ่มีคาวปลา
เพียวๆ อ๋อ เออก็แม่นเนาะ
มัน มันจะหอมกลิ่นเนื้อมากกว่าห
อืม
รือเปล่า
แม่นๆๆๆแต่ว่าคิดคือทรายอยู่มันจะเป็นแบบเพียวๆของเนื้อบ่มีความคาวของแบบ
แม่น บางเทื่ออันนี้มันอาจจะยังบ่สุกคักแล้วมันก็
ตรงจุดอื่นเนาะ ครับ
จะคาวปนกัน
อืม
เอาหยังก่อนดี
พริกผงก่อนครับพริกผง
เผ็ดไหม
จัดจ้านครับผมจัดจ้านจักหน่อยแต่ว่าก็ก็ให้แม่กินได้ครับแต่ว่าที่เด็ดมื้อนี้เราก็นี่ครับข้าวคั่วตำใหม่ๆสดๆจากแม่ปางนะครับนี่ยังร้อนๆมืออยู่เลยครับนี่เอ้ยพู้นน่ะอื้อหอมข้าวคั่วครับผมได้การอีหลีเด้อครับข้าวคั่วใหม่ๆมาเฮ็ดใส่กับลาบปลาลาบหยังนี่
นี่ก็ได้การค่ะ
แม่น แม่นฮ้าย <laughs> แม่นฮ้ายลาบงัวนี่คักขนาดครับผม
อันนี้ทรายจะใส่น้ำปลาเนาะจ้ะ เพราะว่าในน้ำต้มซุปมันใส่เกลือไปแล้ว บักนาวปลูกเองเลยนี่ค่ะ <laughs> ต้นนั้นค่ะต้นอยู่เลาะเถียงนา
ต้นไหนนี่ครับ ต้นนั้น เถียงนาบ่ครับ
จ้ะ น้ำเยอะมาก เบิ่งเด้อค่ะ เบิ่งเด้อ
จวดอื้อฮือ
หอมไป
ปั้นแก้มปั้นปากเดะเนาะถ้ากินบักนาวข้าวคั่วใส่กันนี่มันแบบ
เดี๋ยวเราคลุกตรงนี้ก่อน
ต้องงับปากไว้พู้นแหล้วย้านน้ำลายมันแตกครับ
จากนั้นเราก็คลุกเคล้าค่ะ ช่วงนี้มันอาจจะเริ่มมุ่นแล้วค่ะ <chuckles>
อื้อฮือหอมครับหอม หอม
หอมบ่
หิวข้าวยาวๆเลยนี่สิกินข้าวคั่ว
อันนี้มันมุ่นก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะ เพราะว่ามันต้องมุ่นอยู่แล้ว
ครับผม
<chuckles>
จัดไปครับกฐินน้อยซิมใส่ผักใส่หยังซิมได้เลยเนาะ
แล้วก็เอาเครื่องปรุง
อืม
เอาเหรอ
จักหน่อย เอาผงชูรสตัว
ทางพี่พ่อน้อยก็
นี่อุโพนมันพี่น้อง
โอ้โอ้โพนครับ
โพนปลานิล
อันนี้มี อั่น หัวหอมแดง ผักชีต้นหอม ใบผักหอมเปรย์ แล้วพริกซอย แล้วก็กระเทียมนิดหนึ่งค่ะ เฮ็ดตามมักกิน แล้วก็มีสะระแหน่ เป็นตาแซ่บบ่พ่อ
ตาแซ่บครับ
แซ่บแซ่บ
<laughs>
คือกลิ่นหอมห่วยๆแล้ว
หรือเปล่า สะระแหน่ อันนี้เด็ดผสมไปก่อน แล้วก็จ่งไว้ส่วนหนึ่งไว้
โรยหน้าบ่ครับ
นี่ค่ะ
โอ้
ผักได้แล้วแม่บ่ต้องเอาหยัง เอาแต่บักถั่วมาก็ได้ พ่อเลาสิกินบักแข้งขม
ตักยั่วๆขึ้นจักบวงแหน่นะครับได้นี่ครับผมอ่ะ
เดี๋ยวยังบ่เสร็จเลยค่ะ
อ้าวยังบ่เสร็จบ่ครับเหลือเหลือหยังครับเหลือซิมบ่ครับ
<chuckles> อันนี้ตอนตักใส่ เดี๋ยวให้พ่อชิมก่อนแล้วจั่งสิตักใส่
จ้ะ
<laughs> ชิมกันนะบาดนี้ ชิมสีใหญ่จักหน่อยพี่น้องเราหูรสชาติได้ อืมพอดีเลยลูกแซ่บ
โอ้โห
เดี๋ยวว่า
สุดที่ลีครับ
แม่แม่ต้มน้ำร้อนบ่
เป๊ะอีแล้วไส้
อืม
แม่แม่จะไปส่งเลย
รอบนี้
สุดยอดเลยพี่น้อง
ถึงกับคืนน้ำลายตามครับ
เดี๋ยวเราไปอุขี้ปลาก่อนนะครับบาด
ครับ
พอดีว่าติแล้วว่า
พ่อน้อยบอกว่า บ่ต้องเติมเลยเลย พอดีแซ่บครับ
อาหารจานเดียวเลยค่ะ
เป๊ะอีหลีครับทิศ อันเดียวหรือเปล่าครับ
จ้ะ
จัดไปครับผม ลาบปลานิล สูตรพ่อน้องไผ่ครับ
แต่ว่าตอนนั้นน่าจะต้องใส่หมดแดงหรือใส่
แมนครับหมดแดง นี่ครับ
ยังบ่จบนะคะยังบ่จบ
เออผักชีหอมหมดแล้วบ่ลูก
เออยังอยู่พอสิ
คิดเอาอยู่เรื่องเงาแม่นอยู่เด่นเนาะ
ทีเด็ดเอานะ
อันนั้นมันมีแต่ราก
โอ้นี่ก็คักเลยเดียว ไปเซิร์น
เป็นไงคะ
ไหนคักขนาดครับ
พร้อมเสิร์ฟค่ะ
<laughs> ถ้าพุ่นกับหมอต้มปลาฟดบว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 อยู่พุ่นครับเสียงดังปึ๊บปึ๊บพุ่น ต้มปลาหมอเดือดปลาสุกคักเลยครับพี่น้องในการแล้ว ตามด้วยใบบักกูดครับที่เด็ดห้องคือใบกะเพรานะครับ ใบกะเพราใหญ่ครับ ใบยังไงใส่
ให้หอมเปรย์
โอเคเปเสพ สีน้ำนี่ย่างเข้มข้นเลยครับนี่สีน้ำของ ความมันของมันปลาครับ
พ่อถ้าอยากจะให้พ่อมาชิมอันนี้สักหน่อยหนึ่ง
เออ
ว่างบ่ เอามาเบิ่ง
<coughs> ชิมอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย
<laughs> แผนกซิมดีครับพ่อ
มา มันก็ละหอมแล้วเสื้อมาคิดถอด แต่ตัวนี้ต้องเป่าก่อนพี่น้องมันฮ้อน เพิ่มเพิ่มส้มจังหน่อยหนึ่ง
จาง เพิ่มสมบักขาม
เออเพิ่มส้มจังหน่อยแต่ว่าแนวอื่นพอดีเบิดละ
มีสมให้น้อง
<laughs>
<laughs> เอาเลยจวดจวดเลย และ
ให้หลายๆก็ใช่
เอ้ย
มาเข้ามาแม่น
มาได้ครับพี่น้องแฟนคลับครับผม
โอ้มันโกยใหญ่เต็ม
อืมตัวอีก
มาขาแรงน้ำกันครับ
เลยพี่น้องเลยเอ้าบาน
เออเออนั่นล่ะ
เข้ามาใหญ่เราปวดขาเราเราได้เดขาพี่น้องเอ้ยขอโทษหลายๆ
มันพับเพียบบ่ได้
อ๋อในตัวนั้นนี่
มื้ออื่นสิไปหรือมื้ออื่นสิไปบำบัดกายภาพบำบัด
บำบัด
อุ้ยหลับปากกันไป
อืม เขาเจ้าว่าหมอมาแล้ว
อย่าลืมกินหมากแห้งขมนะจ๊ะ
ลาบปลากับทอดพริก
พริกทอด
เออพริกทอด
เพราะว่าเหมือนหน่วยเลยบ่พ่อ
อืมมักย่องเด้อ
อืมคำเขาใหญ่ๆ
อืม
บ่ำบ่ำเลย
พอเหลือเท่า
ผักนี่ ผักนี่กองโจโก้
เออ เข้าท่าแล้วได้
มาแข่งขมบ่ครับเนี่ยครับ
ใช่ปะ
น้ำ
แม่นบ่แข้งขมแล้วจ้ะ โอ้กินกับก้อยกุ้งต่อพอแข้งขม
อืม
หม่อมก้อยกุ้งเข้าไป
สุดยอดพี่น้อง
กับแข้งขม
ก้อยกุ้งใส่บักกอกหอมๆครับนี่
ตำแล้วมีทันได้ซิมได้อันนี้ฟ้าวพี่น้อง
จำบ่เป็นบ่เฒ่า
จ้าสิเป็นหยังโอ้หัว <laughs> เอาปากลงมา
หึ พ่อใหญ่น้อยจำบ่เป็นบ่
แนวเลย
อืม พอดี
มันแล้วเจ้าของเฮ็ด
คันคนอื่นบางในหันสี
ใส่อันผักอันนี้นะพร้อมใส่นี่
คือบอกมันน้อยเดี๋ยวใจ
บ้า
แงนเฮ็ดหยังเฒ่า
ใส่ผักหยังก่อนจ้ะ
ใส่ผักไอ้เทิมดีครับ
เว้าแหนเฮ็ดหยัง
งานเบิ่งแมงไม้คูเสือหูอยู่เนาะ มันมาตอมไฟนี่
มันมีแม้มันไม่จอมเด้รอดเนี่ยน่ะ
เฮ้ยใส่เขาเนี่ยใส่เขาเนี่ย ใส่ใส่เขา
ไง
มา อ้ำบอกพ่อแม่พี่น้องนะใส่ รสชาติ
หอม เปรี้ยว นัว กำลังพอดีเลยค่ะ
ที่เด็ดเฮาวันนี้ต้องได้การรับได้รับการสนับสนุนจากแม่ปางครับ ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
<laughs> ข้าวคั่วใหม่ๆหอมๆนี่มันสุดเท่านั้นนี่ครับ
กับลูกกับหลาน
สดต้มปลาเบิ่งๆกันนะครับใส่
ขั้นตำไม่มันแซ่บดีได้ข้าวโคแจ่วโคมันหอม สองสามมื้อไปก็เริ่มเปลี่ยนรสชาติจังไหม
อ้าวเพิ่นจะมาตำซุมื้อปานนั้น บ่แม่นพ่อใหญ่เข็ม
เราสู่ฟังซื่อๆดอกว่า
แต่ว่าผู้เฒ่าแต่เก่านั่นยามเพิ่นสิเฮ็ดเพิ่นเสียบใส่ไม้เนาะเฒ่าเนาะ
ก็
อืม
เพิ่นสิบ่ตำไว้เดะ
จะหั่นแล้วแต่ก่อน ขอใส่ขมๆไปเสิร์ฟน้ำจังหน่อยนี่นะ
อันนี้เขาเอิ้นว่าอูอูโพน
โอเคป่ะ
โอ้โคนโอ้ใส่โอ้เราได้ทูดเอาละพี่น้องพุ่นนะ
อูขี้ปลา
อ้าว
เอาบ่โลด
<laughs> ขมขมอำลำจะหน่อยนะครับเนาะ มาคุยกับลาบปลานิล
ขมพอดีแซ่บ
อืมคำไหนคำนั้นที่แซ่บคักนะครับ กับแข้ง
มาเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลีครับ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็มาเด้อครับ
ไอ้เข้มยางวน สวัสดีครับ
เข้าติดมือจังไรมื้อนี้
แม่นอยู่พ่อ ติดมือซ้ายพร้อม
นี่ครับมันมัน
เสือมันปลานิลก็ได้เด้อลูก
เขาบ่ติด
ถ้าสิเน้นกับถ้าสิบ่เน้นข้าว
มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องเลย
ให้ลดหุ่น
มันบ่แซ่บเลยถ้าคันบ่ใส่ข้าวหลาย เพิ่นอยู่บ่เฮียหมูบ่ อืมคันนี้เลาก็สิเว้าเดะน่ะ ได้กินแซ่บแล้วบ่ทันได้กินเลย
โอ้ยมาเด้อเมฆเอ้ยปุ๋ยเอ้ยผู้ตัดคลิปมาทัด
น้ำท่วมหม้องใดบักหลา
ส่งลูกไปอ่างเพิ่นบางอย่าง จำต้องกินอันนี้นำเด้อ
ครับ
แนะนำเลย
เครื่องหนึ่งซะเนาะ
อำนาจบ่ปุ๋ยอีสานบ้านหนองน้อยได้
แล้วแต่ อืมบักถั่ว
โอ้ ใส่ปลา
ใหญ่มากอะ
แซ่บเด้อครับใส่ปลานิลอย่าไปทิ่มเด้อ
กรอบคล้ายๆบักถั่ว
อุน้ำน้อยๆให้มันแห้งเฮาแห้งเฮาเนี่ยโอ้ยสุดยอด
หวานเนาะ ลูกเงาะแล้วบ่เห็นจั่งซี้เนาะ
เอาซดน้ำไป โอเคป่ะ
เค็มไป
สดเท่านึงแล้วแซ่บ
ไป ไปไปฮะ
โอ้กินกับบักพริกนี่หอมคักเข้ากันเนาะ
เอ้ยว่าลาบหมูน่ะ
อะไรป่ะ
นั่งลงนั่งลง
กินกับบักพริกนี่หอมแซ่บเข้ากัน
นั่ง นั่ง
โอ้ย
แน่
โอ้
ไป
มา
อืมเกลือครับ
ไม่อยากออกกล่อง
คือได้หมักแต่ว่ามัน
ฮัลโหล
น้ำต้มไม่รู้
เอา
มักคู่มือหรอว่าพี่น้อง
มันนัวอันนี้ไหมพ่อ
กินยำเลยก็แซ่บคือเก่า
มันนัวเนื้อมันนำไหม ข้าวลวกเนื้อใส่อะ
โอ้ย มาหลังนอนไก่เนาะหา หลานหมาก็เป็นหลานคนก็เป็น
อืม
คันหลานคนก็ย่าย่า
สดเอาแม่
ต้นหยังต่อ
ลาบปลา ถ้าบ่ย้านแม่เสียใจใส่บ่พริกผงหลายกว่านี้ บอกบ่ขมปะ บักแข้งขม
มันเป็นยากินข้าวแซ่บไปหรอก
โอ้ตอนนี้ก็แซ่บอยู่
พี่น้องกินข้าวมีแซ่บลองมือได้ครับแข้งขม
บ่แซ่บกว่าเก่า
กินแล้ว
ขม
สีหวานๆปลาจังหน่อยครับ
เขาเจ้าว่ามันแก้ไอได้ดีนะ
ตอนนั้นใส่ก็ยังเอาไปแก้ไอ
ร้องเพลงอม
เมื่อนั้นเพิ่นกินลาบหมู
หักครึ่งก่อนได้อพี่น้องเนาะนี่มันยาวคน ของแซ่บ
ย้านบ่เฒ่า
โอ้บักพริกขึ้นดัง กินกินกับบักพริกเข้ากันครับ
ที่แรกว่าจะใส่พริกซอยซื่อๆก็เลยแบบโอ๊ะบ่ได้บ่ได้
หอมก็จังกินลาบเป็ดแล้วมีใบมะกรูดทอด
อืม
อืมขาดใบมะกรูดทอด
ถือหนัง ถือหนังท้องมันแห้งคักได้เลย
ใส่ก็บ่ถึก
หมดแล้วมั้ง อืมอืมอืม
ทำยังไงนะแม่
ไม่อยากย่านเธอลูกโดด ไม่อย่างยังมนของของอ่องเหงา
ทำเขาผลว่าจัง
โอ้โหแซ่บพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกหมองทุกบอนด้วยครับ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผมพ่อน้อยซอยเดิม ทั้งลูกเขยลูกสาวครับทั้งแม่ใหญ่ปางครับมัน กินลาบปลานิลครับมันนี้ย่างแซ่บเลยทั้ง ป่นกุ้งทั้งอุไส้ปลา ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ